ค่ะคราบต่างๆที่ติดตามลูกกุญแจนะคะ เราขจัดออกได้แบบง่ายๆนะคะ ออกด้วยวิธีไหนเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับช่องยายแมวพาทำอีกแล้วนะคะ กับสาระและเคล็ดลับความรู้เล็กๆน้อยๆจากทางช่องค่ะ ปัญหาที่เกิดจากลูกกุญแจต่างๆนะคะ แก้ไม่ยากนะคะ ในกรณีที่มีคราบต่างๆ ติดตามลูกกุญแจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคราบสนิมคราบตะกันคราบเคลอะๆแบบนี้คราบต่างๆนะคะ เราสามารถล้างออกแบบง่ายๆนะคะ ด้วยของใช้ภายในบ้านนะคะ เราจะใช้อะไรล้างมาดูกันเลยค่ะ วัสดุที่จะนำมาล้างกุญแจที่เป็นคราบต่างๆนะคะ ก็คือน้ำยาล้างห้องน้ำนะคะ เราสามารถนำน้ำยาล้างห้องน้ำมาล้างคราบต่างๆ ที่เกาะตามลูกกุญแจไม่ว่าจะเป็นคราบสนิมคราบเขอะคราบขี้ตะกันหรือว่าคราบเศษต่างๆนะคะ ให้ออกจากลูกกุญแจของเราแบบง่ายๆนะคะ ด้วยน้ำยาล้างห้องน้ำนะคะ ใช้กันแบบง่ายๆแบบนี้นะคะเพื่อนๆ วิธีการก็คือเราจะนำลูกกุญแจที่เขอะนะคะ ใส่ภาชนะแบบนี้นะคะเพื่อนๆ หลังจากนั้นเราก็จะเทน้ำยาล้างห้องน้ำนะคะ ใส่ตามลงไป น้ำยาล้างห้องน้ำตัวนี้ก็จะไปกัดกร่อนและขจัดคราบสนิมคราบเขอะๆต่างๆ ให้ออกจากลูกกุญแจได้แบบง่ายดายนะคะ มาลงมือกันเลยค่ะ ใส่ไปแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะใส่น้ำยาล้างห้องน้ำตามเลยค่ะ ก็ใส่ให้ท่วมกุญแจเลยนะคะเพื่อนๆ หลังจากนี้เราก็จะทิ้งเขาไว้สัก10 นาทีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราแช่ลูกกุญแจนะคะ ผ่านไป10 นาทีนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปล้างน้ำสะอาดกันค่ะ ไปค่ะ ค่ะ เรามาดูกันค่ะเพื่อนๆ เป็นไงคะ คราบต่างๆออกแทบหมดหรือว่าหมดเลยก็ว่าได้นะคะเพื่อนๆ ค่ะกุญแจของเราไม่มีคราบสนิมไม่มีคราบตะกันไม่มีคราบ ขี้ต่างๆติดแล้วนะคะ ล้างน้ำดูค่ะ ค่ะ เห็นไหมคะ กุญแจของเราใสขึ้นวาวขึ้นแล้วก็ใหม่ขึ้นนะคะ เห็นไหมคะ ง่ายไหมคะสำหรับการล้างคราบกุญแจที่ติดในลูกกุญแจแบบนี้นะคะ ด้วยน้ำยาล้างห้องน้ำล้างกันแบบง่าย ๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆกลัวว่าจะมีน้ำยาล้างห้องน้ำนะคะ ติดอยู่นะคะ ก็สามารถนำแปรงมาขัดอีกเล็กน้อยนะคะ ก็ใส่ผงซักฟอกนะคะ แล้วก็จุ่มน้ำขัดไปเลยค่ะ ขัดนิดหน่อยนะคะ เพื่อให้ น้ำยาล้างห้องน้ำที่ติดอยู่นะคะ ออกมากขึ้นนะคะ เวลาใช้จะได้ไม่รู้สึกตะขิดตะขวงใจนะคะ ว่าเขาจะเปื้อนน้ำยาล้างห้องน้ำหรือเปล่านะคะ ขัดเบาๆแค่นี้ก็พอแล้วค่ะ ล้างน้ำค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ กุญแจของเรากลับมาใหม่แล้วก็สวยเงาวาววับเลยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ การล้างลูกกุญแจแบบง่ายๆด้วยน้ำยาล้างห้องน้ำนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัย หรือว่ามีคำแนะนำก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องยายแมวพาทำได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นำไปใช้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ทางช่องยายแมวพาทำได้นะคะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ค่ะการล้างลูกกุญแจที่เขอะๆเป็นคราบสนิมและคราบขี้ไคลต่างๆนะคะ ออกแบบง่ายๆด้วยน้ำยาล้างห้องน้ำล้างง่ายแล้วก็สะดวกสบายแบบนี้เลยค่ะ